ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้มะลิก็มาทักทายท่านผู้ชมนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทักทายมาหลายวันพอสมควรแล้วนะคะ ก็ด้วยภาระหน้าที่หลายๆอย่างนะคะ ก็เลยอาจจะขาดช่วงไปนานนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะมะลินำสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะนำโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับตัวเลขโชคลาภนะคะ อักษรโชคลาภหรืออักขระยันต์ต่างๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับอักษรย่อโชคลาภนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะคะ ท่านผู้ชมคะจะมี3ตัวนะคะ เป็นอักษรย่อนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนตัวเลขชัดๆนะคะ ได้ยินว่าปู่ท่านเมตตาเขียนใส่พานนะคะ แล้วก็มีอักขระยันต์นะคะ ที่ปู่ท่านเจิมกระเป๋านะคะ เป็นอักขระยันต์ที่ดูง่ายนะคะ แล้วก็ดูชัดมากนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมดูหลายๆ ครั้งนะคะ เพื่อจะเป็นโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่ 16 ตุลา 2563 ก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ เป็นภาพบรรยากาศหลายๆ อย่างภายในวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่ผู้คนมาทำบุญในวันที่ 11 ที่ผ่านมานะคะ ที่ปู่ท่านได้เมตตาปลุกเสกวัตถุมงคลเครื่องรางนะคะปลุกเสกตะกรุดนาคราชนะคะท่านผู้ชมคะบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ ซึ่งจะทำเป็นรุ่นที่2นะคะ เป็นรุ่นสมปรารถนานะคะ เป็นรุ่นทำบุญสร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จนะคะสำหรับผู้ใดนะคะที่มาร่วมทำบุญนะคะในวันที่ 11 ที่ผ่านมานะคะ และท่านผู้ชมที่ได้บูชาหรือทำบุญกับทางวัดสว่างธรรมบันดาล ร่วมสร้างศาลานะคะมารีก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศหลายๆอย่างนะคะ ที่ทางลูกศิษย์ปู่ได้ส่งภาพบรรยากาศมาให้ เพราะว่ามาริไม่ได้ไปวันที่ 11 ที่ผ่านมานะคะ ปู่ท่านก็เมตตาให้ลูกศิษย์ส่งภาพบรรยากาศมาให้มารินะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ขอให้รับชมเป็นภาพนิ่งไปเรื่อยๆนะคะมาริก็จะพูดไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ใจเย็นๆนะคะ ดูโชคลาภใจเย็นๆนะคะ อาจจะมีโชคมีลาภนะคะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาที่จะถึงนี้นะคะ ได้เห็นภาพบรรยากาศวันที่ 11 ที่ผ่านมานะคะ ก็ดีใจกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมทำบุญนะคะ มาถวายภัตตาหารตอนเช้านะคะ มาถวายน้ำปานะนะคะ มาถวายผลไม้นะคะ ในวันที่ปู่ท่านปลุกเสกตะกรุดนาคราชนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาทำบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาถวายปัจจัยกับปู่นะคะ มาฟังเทศน์ฟังธรรมกับปู่นะคะ มาเป็นเจ้าภาพอาหารน้ำดื่มนะคะ ในวันที่ 11 ที่ผ่านมานะคะ หลายท่านก็มาเจิมรถเจิมกระเป๋านะคะ มาเจิมวัตถุมงคลนะคะ มาฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ มาขอขมาขออโหสิกรรมนะคะ มะลิก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะคะ ส่วนสำหรับโชคลาภนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้สังเกตดูดีๆนะคะ ลองสังเกตดูดีๆนะคะ เกี่ยวกับอักษรย่อโชคลาภนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ อยู่ด้วยกัน 3 ตัวนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ดูได้พิจารณาเอานะคะ ปู่ท่านจะเขียนนะคะ การเขียนอักษรย่อจะมีอยู่ 3 ตัวนะคะ อยู่ที่ฐานหรือถาดสีสแตนเลสนะคะ จะเป็นอักษรเป็นอักขระนะคะ หรือเป็นอักษรย่อตัวเลขนะคะ สังเกตดูจะเป็นสีทองนะคะ ท่านผู้ชมจะได้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ตัวเลขหรืออักษรย่อโชคลาภนะคะ จะอยู่ในถาดสีสแตนเลสนะคะ น่าจะเป็นถาดสแตนเลสนะคะ ตามที่ได้ดูนะคะ ที่ท่านได้ใส่วัตถุมงคลตะกรุดนาคราชนะคะ ตะกรุดนาคราชท่านได้ปลุกเสกวันที่ 11 อันนี้ปู่ท่านจะปลุกเสกวันที่ 11 นะคะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าปู่ท่านก็เมตตานะคะ ให้ลูกศิษย์วัดนะคะ ส่งภาพมาให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภมีโชคมีชัยด้วยกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภร่ำรวยนะคะ แล้วก็เป็นอักขระยันต์กระเป๋านะคะ เป็นภาพที่ชัดเจนมากนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตามจริงปู่ท่านจะเขียนอักขระยันต์ยาวๆนะคะ หลายครั้งที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะท่านผู้ชมคะ เป็นภาพสั้นๆนะคะ ดูง่ายนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ดูได้พิจารณาเอานะคะ ขอโชคลาภวัดสว่างธรรมบันดาลหรือสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความฝันปู่นะคะ ดูขันน้ำมนต์ก็ดีนะคะ ยันเจิมกระเป๋า หรือเจิมรถยนต์หลายๆอย่างนะคะ อย่างที่ปู่ท่านทำพิธีต่างๆนะคะ บางคนก็มีโชคลาภมาตลอดนะคะ บางท่านบางคนก็มีดวงมีบุญทางนี้นะคะ มองดูก็เห็นเป็นตัวเลขโชคลาภเลยนะคะ อันนี้ก็มี คนถามเข้ามานะคะ ถามเรื่องขันน้ำมนต์เข้ามานะคะ ว่าปู่ท่านได้ทำขันน้ำมนต์ไหมนะคะ ตอนนี้ท่านยังไม่ได้ทำนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าในวันงานกฐินนะคะ ปู่ท่านเมตตาทำให้ในวันงานกฐินแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็อาจจะได้ดูหลายๆช่องทางนะคะ ในการวิเคราะห์ ดูโชคลาภนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นโชคลาภในวันที่ 16 ตุลาที่จะถึงนี้นะคะ มารีคิดว่าท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ต้องมีโชคลาภนะคะ ต้องมีโชคลาภเพราะว่าปู่ท่าน ฝันดีมากนะคะ ท่านฝันว่า ท่านฝันดีนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็เลยคิดว่าท่านผู้ชมจะมีโชคลาภแน่นอนนะคะ หรือยังไงก็ตามนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงวาสนานะคะ ที่ปู่ท่านบอกตลอดนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่บุญกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในครั้งนี้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆนะคะมะลิก็จะ หามาฝากท่านผู้ชมนะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางนะคะ เพื่อจะเป็นโชคลาภนะคะ แล้วก็จะได้สร้างบุญบารมีครั้งยิ่งใหญ่ต่อไปนะคะ แต่ปู่ท่านก็เคยบอกว่า คนจะมีโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชมคะ ใกล้ถึงวันโชคลาภนะคะ หรือวันโชคลาภจะฝันดีมากนะคะ จะมีความรู้สึกดีๆมากๆเลยนะคะ อันนี้ปู่ท่านเคยพูดไว้นะคะ ก็ขออนุญาตถามท่านผู้ชมนะคะ ว่าตอนนี้ท่านผู้ชมมีความรู้สึกยังไงนะคะ มีความรู้สึกดีๆไหมนะคะ ถ้ามีความรู้สึกดีๆก็อาจจะมีโชคลาภนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ดูใจเย็นๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับอักษรย่อที่ปู่เขียนลงใส่พาน หรือใส่ถาดสแตนเลสนะคะ เป็นอักษรย่อ3ตัวนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะคะ จะเป็นถาดใส่ตะกรุดวัตถุมงคลนะคะ อักษรย่อ คู่กับตะกรุดใกล้ๆตะกรุดนะคะ ตะกรุดนาคราชรุ่นสมปรารถนานะคะ ในส่วนสำหรับตะกรุดนาคราชวัตถุมงคลต่างๆนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่จะสั่งจองนะคะ สามารถ สั่งจองตามเบอร์ของเพจเปิ้ลราชสีห์วัตถุมงคลนะคะ หรือแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชม ดูภาพนิ่งไปเรื่อยๆนะคะ ดูให้จบคลิปได้จะเป็นการดีมากนะคะ อักขระยันต์ปู่ให้นะคะ ก็ขอให้ดูดีๆนะคะท่านผู้ชมคะ แล้วก็ ดูภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ เป็นบรรยากาศที่ผู้คนมาทำบุญมากมายนะคะ ในวันที่ 11 ที่ผ่านมานะคะ ตามดูหลายท่านหลายคนก็ มีหลายท่านนะคะมะลิก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่มาร่วมทำบุญกับวัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัลย์ในครั้งนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมะลิด้วยนะคะมะลิก็ขอพรพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ขอพรปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สำหรับท่านที่ทำมาค้าขายก็ขอให้ค้าง่ายขายคล่องนะคะ ขอให้มีโชคลาภทุกคนทุกท่านนะคะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับมะลิด้วยนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม ดูฟังให้จบคลิปนะคะ จะได้มีโชคไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ